นี่นะคะ เจียวไข่ใส่ไข่มดแดง
เดี๋ยวมี13 14 15ไปเป็น
มดแดงล้วนๆ นะจ๊ะ เอาใส่ช่องฟิตไว้ ยังไม่นิ่มเลย
นางสงกรานต์คนนี้ด้วย
ปรุงเครื่องก่อนเนาะ น้ำปลา ว้าย น้ำปลา
ที่โรงงานตรงสมุทรสาครแล้วมีการส่งไปอีกอยู่ชลบุรีอีกเนี่ยค่ะ ซึ่ง แคดเมียมหรือว่าแคดเมียมคือโลหะหนักที่หากรั่วไหลหรือว่าปนเปื้อนไปในไม่ว่าจะเป็นดินหรือแหล่งน้ำอ่ะมันจะเป็นพิษต่อสัตว์แล้วก็มนุษย์ทั่วไปเป็นสารก่อมะเร็งพอเราพูดอย่างนี้คนก็กลัวไง
แล้วก็ชูรส
ก็ว่าแย่อยู่แล้ว
น้ำมัน อันนี้ต้มจืด
ก็เลยซึ่งชาวบ้านตาดำๆเนี่ยก็มารับการจากการ
ต้มจืด
ที่ยังไม่ควบคุมดูแล
หมูเด้ง
ตามกฎหมาย
หมูเด้งใส่
ทุจริตของ
หัวไชเท้า
ยอมรับเงินสินบน
โอ้ย ไข่มดแดงก้อนนี้
แลกกับการขนย้ายกากแร่ แคดเมียมเนี่ย 1.5 มิลลิกรัม
โอ้ยทำไงเนี่ย ลืมเอาแช่น้ำก่อน
ซึ่งตอนเนี้ย ผลมาเนี่ยที่บอกคือเราไปเจออยู่ที่โรงงานในจังหวัดสมุทรสาครแล้วมีการส่งไปที่จังหวัดชลบุรีอีกตอนนี้ก็กลายเป็นว่าหลายคนหลายพื้นที่เขาก็กังวลว่ามันกระจายไปหมดละ ซึ่งสืบทราบมาว่าโรงงานที่ไปเจอเนี่ยเป็นของนายทุนจีนรับซื้อกากแร่นะคะมา
โอเคขอทำไข่เจียวก่อนนะคะ
แล้วก็จะส่งต่อไปที่ประเทศจีนอีกนะ
จ้ะ
ซึ่งเมื่อวาน นี้นะคะ
โอ้โห ขอทำไข่เจียวก่อนนะคะ